ก็ใส่กุ้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะโอ้ไฟแรง ดูหัว ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับ งู ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ในป่าลึกอีกหนึ่งวันนะครับก็ มาส่องแสงกระท่องหน่อยนึงนะฮะกระท่องนี้ก็ไม่ได้มานานพอสมควรนอกจากราคาค่อนข้างที่จะร่วงแล้วนะครับ กระท่องในป่าลึกแล้วก็จะไปหากุ้งด้วยนะหากุ้งในลำห้วย แล้วก็เก็บผักกูดมาทางกีในบริเวณนี้นะครับก็จะมีที่เราทางกีก็มีอยู่ ร่องรอยที่เราทางกีนานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะมา ทำกีแล้วก็ส่องแสงกระท่องหน่อยหนึ่ง ก็ลำห้วยนี้นะครับ ก็ลำห้วยนี้เช่นเคยนะที่เราไปหากุ้ง ก็ไปหากุ้งมาแล้วก็มาทางกับข้าวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้หรือมันได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ แล้วก็ได้กุ้งหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ ไปขึ้นไปต่อ เดี๋ยวแล้วเราก็ได้หนึ่งตัวนะครับ กุ้งค่อนข้างเล็กลงแล้วนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ไปขึ้นไปต่อ เห็นไหมไปแล้ว โอ้ตกใจหมดเลยนะครับ เราเดินไม่ดูเหยียบเกิดจะโดนหัวงูนะครับ ก็เหลือนิดเดียว ใจหายแวบเลยนะครับ มาเราขึ้นไปหาต่อดีกว่า ก็ละห้วยนี้ค่อนข้าง เงียบดีนะครับก็จะมีเสียงนกเสียงอะไร ก็ปกติชาวบ้านไม่ค่อยมากันนะครับ ก็จะอยู่ในป่าลึกก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลำห้วยเล็กๆในป่า เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะครับ ก็มาคนเดียวนะครับ บริเวณนี้บอกได้ทีเดียวว่ากุ้งค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่มีคงมานี่มาทีได้เยอะนะครับแต่รอบนี้ ไม่รู้ว่ามีใครมาหรือเปล่าถ้าไม่มีใครมานี่เราอาจจะได้เยอะก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปแล้วจากกุ้งตรงน้ำตกทีเดียวนะฮะกุ้งค่อนข้างเยอะ บริเวณนี้หาจับยังไงก็จับไม่เลย นี่ก็เจอ เช่นเคย ก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งมาเดินหรือเปล่า เอาดาดเล่นเราไล่จับกันเลย ก็เริ่มค่อนข้างที่จะได้กุ้งน้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้สักตัว ด้วยที่เรามาหาบ่อยเกินนะครับ กุ้งก็จะเหลือน้อย ตัวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ มาลงไปก่อนก็ได้ลงไปดู บริเวณนี้ก็ไม่ได้สักตัวนะครับ ก็คือไปต่อมี หลายชั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปหาขบวนต่อ ด้วยที่เรามาจากบ่อยเกินนะฮะกุ้งก็จะเหลือน้อย ตัวนี้ก็น้ำค่อนข้างลึก ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็น้ำลึก แต่ก็ข้างยากหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อข้างบนกันเลยนะครับ ก็ต้องเดินขึ้นหน้าผาตรงนี้นะ เนี่ยก็จะเจออีกครั้งหนึ่ง ก็ที่เดิมนะครับที่เรามาหาบ่อยๆ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า น้ำค่อนข้างลึกด้วยถ้าน้ำลึกแบบนี้จะทำให้เราจับยากหน่อยหนึ่ง มาดัดแรกเราลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับก็กุ้งค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่ ได้ประมาณสองตัวครับตัวก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกุ้งในป่า รอบนี้ได้ไม่กี่ตัวก็เอานะครับ นี่มันมีอะไรที่ มันหนีบหนีบนิ้วด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยนะครับ แล้วก็ได้ค่อนข้างหลายตัวนะครับ นี่ไงโอ้ตัวใหญ่ด้วย ก็ได้ตัวใหญ่สองสามตัวนะครับ รอบนี้เราก็ได้ หลายตัวอยู่นะครับ ก็จะมีใบไม้เต็มไปหมดเลย กุ้งก็จะอยู่ในนี้นะครับตัวนี้ว่านี่ไง เจอแล้วนะหนึ่งตัว ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ล้าง ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ แบบซ้ายแบบนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะมีอันนี้มันสามารถนิกนิ้วได้นะต้องจับแบบอย่าระมัดระวัง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ กุ้งในป่า อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ มาเราเก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับ ไปเราขึ้นไปต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ ตัวนี้คือที่เรามาไม่เคยได้นะครับเพราะว่าน้ำมันลึกไปหน่อยนึง ถ้าไม่ได้เราก็จับผ่าผ่านไปก่อนนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ากุ้งไม่ค่อยมี กุ้งมีแหละแต่ว่ามันเข้าใต้อันนี้ลึกไปหน่อยนึง เลยทำให้เราจับไม่ได้ เราก็ต้องจับแบบนี้นะครับ ได้ไหม ได้ปลากุ้งตัว ได้ปลาเล็กๆไปไหนแล้วนี่นะ เล็กเกิน แต่นี้เราก็ไม่เอานะครับปล่อยเลยนะครับ มันเล็กไปเล็กไปหน่อยนึง มาเราจับกุ้งกันดีกว่า ไปลงไปจับตัวนี้ทีเดียวเลยนะครับ ก็ได้แค่กุ้งเล็กๆสองตัวนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวขึ้นไปต่อเลยนะครับก็จะเป็นลำห้วยประมาณนี้นะ ตัวนี้มีกุ้งเปล่า มารอบที่แล้วก็มีกุ้งเยอะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ด้วย ไปลงไปต่อเลยนะครับ ก็ได้สองตัวนะครับก็ข้างใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้มีตัวหนึ่ง ก็ตัวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มา ตัวนึงนี่ว่า ลูกได้นะตัวหนึ่ง อ๋อตัวนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยหน่อยนะครับ นี่ ว้าวอันนี้น่าจะตัวผู้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กุ้งลาวห้วยค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ ก็เก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับ บริเวณบริเวณนี้ได้สามตัวค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับ ก็ขึ้นไปต่อยหน่อยนึง ก็จะเป็นน้ำตกประมาณนี้นะครับน้ำตกเล็กๆ บริเวณนี้มีป่ะนะ บริเวณนี้น่าจะมีนะครับ ไปลงไปจัก เมื่อกี้บริเวณนี้ปลาหรือว่างูก็ไม่รู้นะครับตัวใหญ่ไปเลยเลย ทำให้เราไม่กล้าลงไปแล้วนะ เอาหนังสติ๊กออกมา ปลาหรือว่างูก็ไม่รู้นะครับ ค่อนข้างที่ใหญ่ๆอยู่ เราต้องเอาหนังสติ๊กออกมาแล้วนะครับ ก็หาดูว่ามาอยู่บริเวณไหน น่าจะเป็นงูนะครับอันนี้หัวเปล่า เดี๋ยวเราหาดูนะฮะ เร็วๆเราก็ได้งูแล้วนะครับ งูก็ตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เป็นงูนางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็จับได้แล้วนะครับ โอ้ตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเอาแทบเราไม่กล้าลงไปในน้ำเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่างูอะไร ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ งูไอ้พวกนี้มันจะชอบกินปลานะมันอยู่ในน้ำไม่มีพิษนะครับก็สามารถ อย่าไปจับแล้วกันนะครับก็อย่าระมัดระวัง ก็งูค่อนข้างที่หวาดเสียวเวลาเจอแล้วขนลุกแวดเลยนะฮะ ทำให้เราแทบไม่กล้าลงไปจับกุ้งก็ว่าได้นะฮะ ก็ตัวประมาณนี้นะฮะ อันนี้สามารถเอากินได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกะเพรางูดีกว่านะฮะ ก็งูตอนนี้ค่อนข้าง ใหญ่อยู่ เป็นงูงูนางนะฮะก็ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่างูอะไร ก็เห็นมันชอบอยู่ในนางไว้ชอบกินปลาอะไรประมาณนี้นะครับ มาเราได้งูตัวเดียวก็พอแล้วนะครับไม่จับกุ้งแล้วนะครับลงไปทางกระข้าวดีกว่า ตัวก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จับกุ้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ นอกจากเราเจองูไม่ไม่กล้าจับกุ้งแล้วนะครับ งูก็ประมาณนี้นะครับ ดูหัว เพราะข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับ งูอันนี้ก็จะเป็นงูนาง มันชอบกินปลานะครับ ก็เลยทำให้เราไม่กล้า ลงไปจับกุ้งแล้วนะเดี๋ยวก็ไปทางกับข้าวดีกว่า ไปไปกันเลยนะครับ ก็จะจับงูใส่ไว้ในนี้นะครับ งูอันนี้ยังไม่ตายนะครับ ดูดิยาดิ้งอยู่นะฮะยังไม่ตายนะครับ ไปเลย ก็ใส่ไว้ในนี้ มา กลับกันเลยนะครับ กลับไปทางกับข้าวที่กระท่อง ก็ต้องเดินทางตัวนี้เช่นเคยนะครับ กระท่องก็จะอยู่ ตรงข้างล่างนี้นะครับ ก็ต้องไปเก็บผักกุสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็เก็บได้มาประมาณนี้แล้วนะครับผักกุ เพราะผักกุบริเวณนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าน้ำท่วมบ่อยนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเอาแค่นี้ไปก่อน ก็กลับมาถึงกระท่องแล้วนะกระท่องก็อยู่นี่ ผักกุที่เราได้มา ก็จะวางไว้นี่ก่อนนะครับ ที่เราเตรียมเครื่องปรุงอาหาร เพื่อที่จะมาทำกับข้าวที่นี่นะครับ ผักกุแค่นี้พอไหม ไม่น่าจะพอนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บเพิ่มผักกุหน่อยนึง ก็เอาเครื่องมือไว้วางไปนี่ก่อนครับ งูก็จะอยู่ในนี้นะฮะ เป็นงูไม่ใช่งูสีนะครับเป็นงูอะไรก็ไม่รู้ เห็นมันชอบอยู่ในน้ำแบบงูกีปลานี่แหละครับ ก็เครื่องปู เดี๋ยวเราไม่ไปหาผักกุกแล้วนะครับเอาผักกุกแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ผักกุกถือว่ายังน้อยอยู่โดยที่เรากินคนเดียวก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกุ้งกันนะว่าได้ประมาณไหน ได้กุ้งก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราจะมาเทใส่ในนี้นะครับ ก็หลายตัวอยู่ กินคนเดียวนะครับแล้วก็ทำกินในนี้ ทำกินในกระท่องนี้แหละครับ กุญแจลก ก็ต้องขี่รถมานะโดยที่เขาข้างไกลอยู่ก็กุ้งอยู่ในนี้หลายตัวอยู่นะ นี่ ตัวใหญ่ๆก็เทใส่ในนี้นะครับ ก็เราจากแค่แป๊บเดียวนะนอกจากเจองู เจองูแล้วก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ก็ใส่ในนี้ โอ้ หลายตัวอยู่นะครับ ก็กินได้มื้อหนึ่งพอดี นี่ไง ตัวเล็กตัวใหญ่ มีไหม มีตัวหนึ่งนี่นะ ตัวนี้น่าจะตายแล้วเหรอ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็มีตัวหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็หลายตัวอยู่ทีเดียว เรามาเริ่มทำกับข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วเราก็กรอบไฟเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับระดับแรกเราต้อง ล้างผัก ล้างผักกุกก่อนนะครับผักกุกก็จะอยู่นี่ งูก็ยังไม่หนีไปไหนนะฮะอย่าลองเราที่เดิมนะครับ ระดับแรกล้างผักกุก ล้างหม้อ เครื่องปรุงที่เราเตรียมมาข้าวห่อหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ผักเสร็จไปที่เรียบร้อยนะใส่ผักกุ้งนะครับ ก็จะใส่กุ้งต่อนะครับ ต่อด้วยกุ้ง พอใส่กุ้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะโอ้ไฟแรง กุ้งไม่กี่ตัวนะครับ ไฟแรงจัด พอจะใส่พริกต่อ ไฟแรงมากนะครับ เอาให้เผ็ดๆเราชอบกินเผ็ดเราอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คั่วหน่อยนึง โอ้ เริ่มหอมฉุยขึ้นมาแล้วนะ ไม่ธรรมดา ก็เอานางนี้ไปทีใส่หน่อยนึง ครกนี้ค่อนข้าง ใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ เอาช่องมาไว้ แล้วก็มาเทใส่ในนี้นะครับ มา เสร็จครับตอนนี้แล้วก็ปิดไฟเออปิดหม้อฝาหม้อ แล้วก็พร้อมที่จะ กินแล้วนะครับ ก็รอสักพักก็จะได้กินแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จหนึ่งเมนูแล้วนะฮะก็เมนูที่สองต่อนะครับ เมนูที่สองก็จะเตียงห่างอันนี้นะครับ งูที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็เตรียมใส่หม้อไว้ ก็ใส่หม้อนี้นะครับ เมนูหนึ่งเราเทใส่ในนุ่งเดียวนะครับ ที่ผักกุไอ้ผักกุใส่กุ้งก็จะอยู่ในนุ่งนะครับ อันนี้ก็จะทอดงูต่อนะครับ แล้วก็หั่นเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วางไว้ ไฟยังไม่ค่อยแรงนะครับ ต้องลองสักพักหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสีสัน ไอ้งูที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองเมนูนี้อีกสักพักหนึ่ง แล้วดับแรกปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้หรือยัง โอ้ข้างลง โอ้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า โอ้หม้อค่อนข้างร้อนทีเดียว เมนูแรกเราก็เทใส่นี่แล้วนะครับ จะมาดูเมนูที่สองต่อนะครับ มาแล้วก็เริ่มกีข้าวกันแล้วนะครับเรามากีข้าวกันดีกว่านะครับก็ วันนี้ได้กับข้าวสองเมนูนะครับเมนูแรกคือกุ้งใส่ผักกุกนะครับ เมนูที่สองคือ เจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้กับข้าวสองอย่าง มาเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ กับข้าวที่เราทำเมนูแรกก็อันนี้นะ กุ้งจับป่าล้วนๆนะครับ อืมกุ้งเขาก็อร่อยนะครับ เรามาดูเมนูที่สอง เมนูที่สองนะครับ ก็เนื้อก็ประมาณนี้นะครับ อืม ได้เหมือนกันนะครับ เมนูเด็ด ผักกุ ผักกุเวลาทอดใส่น้ำมันมาจะ ออกรสชาติแบบ แบบคล้ายๆผัดผักบุ้งนะครับ เราก็กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับข้าวไม่เหลือนะครับ นอกจากหิวข้าวไปด้วยนะครับก็กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยก็เอา อันนี้ไปทิ้งต่อนะครับ ใบตอง นอกจาก ง่ายดีนะครับไม่ต้องล้าง กินเสร็จแล้วก็โยนทิ้งเลย นะโยนทิ้งไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ท่อนี้แล้วก็ อย่าใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราว่าว่าเดี๋ยวจะเอาชีวิตรอด ตรงกระท่องนี้นะครับ กระท่องนี้ก็สั่งมาด้วยฝีมือนะครับ ก็มีราคาราคาค่อนข้างร่วงนะ เดี๋ยวว่าว่างเดี๋ยวจะมาปรับปรุงราคาใหม่นะครับ ก็ยังมานั่งมานองได้เหมือนเดิมนะครับก็กรอบมีที่กรอบไฟ ก็สำหรับที่นี่แล้วก็ เสร็จภารกิจไปที่เรียบร้อยเนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะไปที่อื่นต่อนะครับโดยมีธุระที่อื่นต่อก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ